เอามือจับหัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ นี่คือหัว นี่คือไหล่ ยื่นออกไปเขาเรียกว่าแขน อันแบนๆเขาเรียกสะโพก เอาไว้โยกแซมบะแซมบะ เด็กๆคะวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะสอนเด็กๆในเรื่องของการเดินขึ้นบันไดนะคะ ว่าจะทำยังไงให้เดินขึ้นบันไดอย่างปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ เดินขึ้นบันไดต้องเดินให้ดี เอาพูดตามสิคะ เดินขึ้นบันไดต้องเดินให้ดี หากเดินไม่ดีจะตกบันได หากเดินไม่ดีจะตกบันได เราขึ้นบันได ต้องจับราวไว้ เราขึ้นบันได ต้องจับราวไว้ แล้วเราจะได้ไม่ตกบันได แล้วเราจะได้ไม่ตกบันไดนะคะเด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดินขึ้นบันได ต้องเดินให้ดี ถ้าเดินไม่ดีจะตกบันได นะคะ เดินขึ้นบันไดต้องจับราวไว้ แล้วเราจะได้ไม่ตกบันไดนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆเห็นบันไดไหมคะ เห็นบันไดไหมคะ นี่คือบันไดนะคะ วิธีการเดินขึ้นบันไดเด็กๆต้องเดิน ด้านขวามือนะคะ แล้วมือจะต้องจับราวบันไดเหมือนอย่างนี้นะคะ เหมือนเด็กในนี้ไหม เห็นไหมเห็นไหมคะ เห็นเด็กๆเขาจับราวบันไดไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ เด็กคนนี้เขาจับราวบันไดด้วยเขาเดินด้านขวามือนะคะ เดิน จะขึ้นบันไดหรือลงบันไดเราจะต้องเดินด้านขวามือ มือจับราวไว้เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกบันไดเหมือนคนนี้เลย เห็นไหมคะ คนนี้เขาไม่จับราวบันไดใช่ไหมคะ เขาก็เลยตกบันได ถ้าเขาไม่ระวังนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ระวังตัวแบบนี้เด็กๆก็จะตกบันไดแบบนี้นะคะ แล้วเวลาขึ้นลงบันไดเด็กๆจะต้องทำยังไง เอามือจับราวก้าวเท้าขึ้นบันไดปุ๊บนี่ก้าวเท้าเหมือนอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ยกเท้าขึ้นไป แล้วก็ วางเท้าไว้บนบันไดข้างเดียวกันเลยนะคะ ชั้นเดียวกันนะคะ แล้วค่อยๆเดิน ใบงานของเราเด็กๆมองดูใบงานนะคะ ใบงานเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ เด็กกำลังทำอะไรเอ่ย เด็กเดินขึ้นบันไดนะคะ เด็กเดินขึ้นบันได แล้วเด็กๆมองดูสิคะอะไรหายไป มีอะไรหายไป มีอะไรหายไปคะ ราวบันได ใช่ไหมคะ ราวบันไดหายไปมันเป็นจุดประนะคะ แล้วคุณครูอยากจะให้เด็กๆใช้สีอะไรคะ สีอะไรคะ สีแดงนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆใช้สีแดงลากเส้นตามรอยปะรูปบันไดนะคะ รูปราวบันไดนะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม เด็กๆมองดูนะคะคุณครูลากเส้นยังไง เด็กๆเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ มันต้องลากเส้นจากข้างบนลงมา นี่นะคะเด็กๆ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ลากเส้นลงมา นี่คุณครูลากเส้นลงมาแล้ว ลากตามเส้นเลยนะ นี่นะคะ ลากตามเส้นเลย ออกนอกเส้นได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ออกนอกเส้นไม่ได้ เสร็จแล้ว เด็กๆทำได้ไหมคะ เมื่อเด็กๆใช้สีแดงระบาย ลากเส้นตามราวบันไดแล้ว เด็กๆก็หยิบสีอื่นนะคะ ลากเส้นตามรอยระบายสี คุณครูขอ สี
ปากกาสี
ขอปากกาสี นี่นะคะ พอเรา ลากเส้นตามรอยปะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะระบายสี
บอลมองดู
บันไดให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้ เด็กผู้ชายคนนี้ควรจะใส่เสื้อสีอะไรเอ่ย สีอะไรดีคะ เอาใส่สี
ใส่สีขาว
เอาใส่สีอะไรดี เอาใส่สีขาวเหรอ เอาใส่สีดีกว่ามั้งจะได้สวย เอาสีอะไรดีคะ
สีส้ม
อ่ะน้าบอกสีส้ม
สีส้มสีส้มได้ไหม
เอาสีส้มไหมคะ
เอาสีส้มได้เลย
เอาสีส้มนะคะ นี่นะคะ สี อะไรนะคะ สีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Orange นะคะอ่ะระบายสีเด็กคนนี้ด้วยสีส้ม ระบายสีเสื้อสีส้มนะคะ อ่ะเด็กๆคุณครูถามอีกทีหนึ่งนะคะ เด็กๆขึ้นลงบันไดต้องชิดด้านไหนคะ
ไปหาย
ต้องชิดด้านไหนคะ ด้านขวาหรือซ้าย ครูพิมพ์บอกให้ขึ้นด้านขวาไม่ใช่เหรอคะ ขึ้นด้านขวา เวลาลงก็ต้องลงด้านขวา ใช้มือขวาเด็กๆถนัดมือขวาใช่ไหมคะ ใช้มือขวาจับราวบันได นี่เห็นไหมคะ เด็กคนนี้เขาใช้มือขวาจับราวบันได นะคะเขาใช้มือขวาจับราวบันได แล้วเดินขึ้นหยอกล้อกันได้ไหมคะ หยอกล้อกันได้ไหม ถ้าเล่นกันตรงบันไดแล้วจะเป็นยังไง ตกลงบันไดเลย ตกลงมาหัวแตกเลยนะคะ
ไม่มีใครช่วย
ใช่ ถ้าผู้ใหญ่ไม่อยู่ก็ไม่มีใครช่วยเด็กๆก็จะต้องร้องไห้แน่ๆเลย เพราะตกลงบันไดนะคะแล้วใส่กางเกงสีอะไรดีเอ่ย
สีเหลือง
สีเหลือง นี่สีอะไรนะ
สีเหลือง
สีเหลือง ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Yellow
Yellow เด็กคุณครูระบายสี สีเหลืองนะคะ ระบายสีอะไรนะ
เหลือง
ระบายสีอะไรนะ ระบายสีกางเกงด้วยสี
ก้าวมานี่มา
เหลืองนะคะ
ก้าวไปนั่งเรียนหนังสือ
คุณครูระบายสีกางเกงด้วยสีเหลืองนะคะ
ไป
ไปเดี๋ยวเราเข้ากองกันเลย
เสร็จแล้ว
มาเร็ว
อ้าวต่อไปเราจะจับเราจะระบายสีราวบันไดสีอะไรดีเอ่ย
จะได้ทำใบงานแล้ว
สีอะไรดีเอ่ย เอาสีนี้ไหม
เอา
สีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
สีอะไรคะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Blue นะคะ blue ระบายสีราวบันไดด้วยสีน้ำเงิน
ไปสี
วรันดรอินดี้ถอยออกมาค่ะ นั่งลง
เสร็จแล้วราวบันไดเสร็จแล้วยังเหลืออะไรอีกคะ
เหลือบันได
เหลือบันได ใช่ เหลือบันไดนะคะ เรายังไม่ได้ระบายสีบันได เอาบันไดสีอะไรดีเอ่ย
สีดำ
สีอะไรคะ
สีแดง
เอาสีอะไรนะ
สีน้ำ
สีน้ำตาล ใช่ไหมคะ สีน้ำตาล ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ brown brown นะคะเราระบายสี
มีแขกไม่ได้รับเชิญนะคะที่เดินอยู่
เด็กๆนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ
แขกเขามีเกียรติ เขามีเกียรติค่ะเขาไม่นั่งกับพื้น
ครูพิมพ์ระบายสี บันไดด้วยสี เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวในใบงานเดี๋ยวคุณครูจะเรียกเด็กๆไปทำทีละคนนะคะแล้วจากนั้น คนอื่นที่คุณครูไม่ได้เรียกให้นั่งท่องกอไก่
นี่มานี่สิ
A B C นับเลข1 ถึง 10กับครูแมวนะคะ นะโอเคนะ
G giraffe
ได้ค่ะได้มา
ยีราฟเนี่ยค่ะยีราฟคอยาว
เด็กๆมองดูนะคะ หนูดีอันนี้รูปอะไรเอ่ย
H horse
เด็กเด็กเขากำลังทำอะไรลูก
horse ม้า ม้า
ขึ้นบันไดใช่
ม้ามีกระโต
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดต้องด้านไหนคะด้านขวาหรือด้านซ้าย
I I
ด้านขวาหรือด้านซ้ายคะลูก
ink หมึก
ต้องจับบันได
J
ด้านขวา นะคะขึ้นลงบันไดต้องด้านขวานะคะ
jug เหยือก K
ด้านขวาหรือซ้ายดีคะ
kangaroo จิงโจ้
ด้าน ขวานะคะ
L
หนูดีหยิบ
lion
สีแดงสิคะลูก
สิงโต
หยิบสีแดงสิไหนสีแดง
M
ไหนสีแดง
monkey
ค่ะ
ลิง
ไปหยิบสีแดงมาลากเส้นตาม
N
ข้าวหนูไปไหนอะ
nurse
ลากเส้นตามรอย
นางพยาบาล
ลากเส้นจากตรงนี้
O ox
ลากเส้นมา
วัวตัวผู้ P
ลากขึ้นมาอีก
peacock นก
ได้แล้วหนึ่งเส้นเหลืออีกหนึ่งเส้นค่ะลูก
ยูง
อีกหนึ่งเส้นลากขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะลากขึ้นมาค่ะลากขึ้นมา
Q quail นกกระทา
นี่ตามรอยนี้รอยป่าอยู่ตรงนี้ ลากขึ้นมา
R
ลากขึ้นมา
rat
ลากขึ้นมา
หนู
โอ้ยเก่งมากค่ะ ทีนี้
S
ระบายสีเด็กใส่เสื้อสีอะไรดีคะ
snake งู
ระบายสีเสื้อสีอะไรดีคะลูก
T tiger
สีอะไรดีเอ่ย
เสือ U
สีอะไรหนูเลือกเอาสีอะไรคะ
umbrella
หนูว่าสีอะไรดีคะ
ร่ม V
สีอะไรดีคะเลือกเอาสีอะไรดี
van รถ ตู้
สีอะไรคะ
W
สีอะไรคะ
whale
สีฟ้า
ปลา
เก่งมากค่ะสีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย
วาฬ X
สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย
X-ray ฟิล์มเอ็กซเรย์นะคะ
blue ระบายสีเสื้อ
Y yak จามรี Z zebra ม้าลาย
มาให้เขาแล้วเช็ดตัว
อินดี้ยังไม่ต้องอาบน้ำเรามานับเลขเป็นภาษาอังกฤษกันดีกว่า one two
เป็นภาษา
three
แม่เอาขึ้นมาเปล่า
four five six
ก็ตอนเข้า กินนมเมื่อกี้ก็ยังชักไม่เข้า
7 8 9 10 เด็กๆเก่งมากตบมือให้ตัวเอง
ไม่ใช่ลาเต้หรอที่นอนทับ ก่อนไปก่อนไหลลูก
ยิ้มกับไหล่พี่ค่ะ
ก่อนก่อนไหลลูก ก่อนก่อนไหลพี่ให้ได้นะ แบมเดินมา
เปิดพัดลมให้แป๊บเดียว เด็กๆคะอันนี้คือด้านขวา นะคะด้านขวาให้เด็กๆใช้มือจับราวบันไดนะคะ เดี๋ยวคุณพี่จะทำให้ดูนะคะ คนอื่นดูนะคะ คนอื่นดูนะคะดูวิธีการขึ้นบันไดที่ถูกวิธีไอติมจับราวบันไดนะคะด้านขวามือด้านนี้นะคะก้าวขึ้นบันไดก้าวขึ้นนะคะก้าวค่ะ ก้าวค่ะ เก่งมากค่ะก้าวค่ะจับราวบันไดด้วยนะคะ
เราได้
จับราวบันไดด้วยนะคะก้าวนะคะ เก่งมากค่ะเดินขึ้น จับราวบันไดค่ะก้าวเท้า เท้าด้วยนะคะ
ใช้เท้าด้วย
ต้องมองเท้าของหนูนะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะ ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ พี่จะไม่จับมือนะคะ
ไอตีไม่ต้องจับไอติม
ไอ้นี่ว่าป้าจับไอติมผู้ชายได้ไหม
โอ๊ยแม่จะมาหลอกข้างใน
เอา
ก็คุณครูที่อยู่ข้างในเมื่อสักครู่นี่ไงคะ
ใครอะโอนจะเขาซื้อ มาให้เอามาให้เขา
ค่ะตามองด้วยค่ะลูกเห็นไหมคะถ้าหนูทำแบบนี้แล้วหนูจะมีโอกาสที่จะตกบันไดนะคะ
แล้วใครสีเนี่ย